สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้อง ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอยเจ๋งๆจากผม Na Kon หวยฮานอย วันนี้ เข้า3เด้งนะครับเข้า3เด้ง แต่ถ้ารวม ถึงตัววิ่งและรูดด้วยก็เป็น4เด้งนะครับ หวยวันนี้ เข้า2ตัวล่าง89ตรงๆและ เข้า2ตัวบน50ตรงๆและ ยังมีและอีกนะครับ เข้า3ตัวโต๊ด150ด้วยนะครับ เท่ากับวันนี้ ใครที่เชื่อผมตามผมไม่ได้กดนิ้วโป้งลง ได้ค่ากับข้าว ไป1เดือนนะครับได้ค่ากับข้าวไป1เดือน ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยต้องใช้วิธีจับเอา จับกล้องแล้วก็ถ่าย ครับ50 89และ เข้าโต๊ด501นะครับเข้าโต๊ด501สำหรับ ฮานอยในวันพรุ่งนี้ ทำแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ ผมจะเริ่มทำหวยใหญ่คือหวยรัฐบาล เพราะมีสมาชิกบางท่าน ได้ไลน์มาถามผมว่า อาจารย์ยังทำอยู่หรือเปล่า ตอบสมาชิก และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม มีสัจจะ ต้องทำครับ ถึงจะผิดจะถูกยังไงก็ต้องทำ และการทำของผมทำสุดฝีมือครับส่วนจะผิดหรือจะถูกไปอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับ VIP ในวันพรุ่งนี้ก็มี ตามนี้นะครับก็มี2ตัว49 47 42 48 43 97 92 98 93 72 78 73 28 23และ83นะครับและ83รูดและวิ่ง ก็คือ2กับ3หนักไปที่2นะครับ3ตัว 3ตัววันพรุ่งนี้โต๊ด ผมเคยพูดนะฮะเมื่อเช้าก็ยังพูดว่าผิด5ครั้งถูก1ครั้ง ก็ยังมีกำไรนะครับเพราะว่าหวยผม ไอ้ผิด5ครั้งซ้อนมันไม่มีฮะไม่มีไม่เคยปรากฏ ไม่เคยปรากฏ วันนี้ ปกติมันจะ20หางแต่วันนี้มีแค่17หางนะครับ17หาง ส่วนจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้นะครับ ไม่รู้ตามดวง ก็มี492 497 493 498 427 425 423 428 483 892 893 873 236 692 523 641และ632นะครับ632นี่สวย แต่จะออกหรือเปล่าไม่รู้ สำหรับใครที่อยาก จะเข้าเป็นสมาชิกนะครับ ไลน์ไปหาผมได้นะครับไลน์ไปหาผมได้ แต่ถ้าขอเลขบัญชีผมแล้ว ถ้าเกิน5ชั่วโมงผมบล็อกทันทีนะครับบล็อกทันทีเลย ถ้าเกิน5ชั่วโมงนะครับใครที่ขอเลขบัญชีผมไปแล้วเกิน5ชั่วโมงผมบล็อกนะครับ เพราะว่า ไม่อยากพูดนะฮะไม่อยากพูด คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง ใครที่รักผมชอบผม จะสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับยินดี ยินดีครับ ถ้าวันใดไม่ได้ส่ง หรือไม่ได้ลงทาง YouTube ผมจะทำส่งให้สมาชิก ทุกวันนะครับทุกวัน แต่ตอนนี้ส่งให้ วันนี้และตอนนี้ส่งให้เฉพาะ VIP เท่านั้นนะครับเพราะ VIP นานๆจะหลุดสักครั้งหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตั๊กแตนยงโย่มาเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หวยมีผิดมีถูกใครจะรู้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามชมจนจบ